สวดีครับผมชาติเตรทรับนะครับอ๋อรถล่วงต้องใช้ซูมดันครับเอ้าโอ้เดี๋ยวนี้ดินยังไม่แข็งนะข้างล่างรถขุดซูมไลออนครับสัตว์อีสองหนึ่งห้าอีเอซี กำเนิดเกิดที่แดนมังกรหรือว่าเม็ดชัยนาพี่น้องโอ้ช่วงล่างก็ก็ยังใหม่อยู่ครับนะคันนี้นะ่าจะแกะมาได้ประมาณ6เดือนครับ6วิจีนึงฝั่ขาว่าช่วงล่างนี่ส่วนใหญ่นี่เป็น ่าจะดูแปลกดีนะพี่น้องเขี๋ยวสะท้อนแสงอ่ะเ,<อ>เล่นซ้ายหน่อยขุ๊ก,กี่หนึ่งคิวซูมไ <light> ลออนเดิงยนต์ก็อิซุสปั๊คมคาวาคนโทนเน่สนใจเป็นของเฮงหลีครับนี่ตัวเดินเฮงหลีด้วยว่า <laughs> ไปหว่ากันไม่ต้องสวดทรงเอีวดูล่อนะเครื่องยนต์บล็อกเดียวกับฮิตาชิครับแล้วก็ XCMG อ้าวอาจารย์มะบรมอาจารย์ตั้งมอมมะนะครับขับเล่นทรายให้ดูหน่อยข้าตัวไม่แรงนะ เทียบเท่านี่ ACE ก er, uh, ็น่าจะรุ่น10ไปแท็ก80โรลเลอร์7แคริเอสอ2ครับปกติอ่ะคสายก่อนโอ้สายสวยนี <S <S ่เครื <S <S ่องยนต์ไดร์ริกนะครับ ห้าฟันนี่ร้อยเจ็ดสิบสองฟังมาอีสุบอีสุกอจารย์มานี่ก็อู้จารย์มานี่แกคนเมื่อาจารย์ตั้งมอเนะี่ยดูแลรถดีมากครับในห้องเก๋งนี่ยังก็ห้องนอนเลยนะอ้าว วงจะวงใสจะดำตรงนั้นแหละครับก็เอาซ้ายมาก่อสร้างไม่ด้องดูการทำงานก็คล่องนะ จานตะมอมาที่มือกัะเทพปน่น้องโอ้อากาศหนาวบุรลีลัมซูมไลออนก่อเหมาะสำหรับงานก่อสร้างอย่างนี้แหลนะก่อเ,เข้ามาทำตลาดในเมืองไทย,ยไม่กี่ปียังไม่กี่ปีสำหรับซูม ตามนี่สีเขียวสะท้อนแสงนะครับบมูมนี่ออกดำก็ไม่ดำนะส่วนทั้งเชอเพลิงครับจะออกสีเทามันมีเทาเข้มกับเทา หยิบไปเลยครับยิบสองตันนะสต็อกไว้แล้วก็เดี๋ยวเอาไว้ก่อสร้างครับ ว่าเอาลงบ่บำบัดโอ้ฟรมก็ฟรมก็มีเหล็กเสริมสองแฉกนะครับกันร้อนนำอ้าเมื่อถูกใช้งานไปน,น,นานๆโอ้ใช้หลอดไฟ LED นีน่ตัวเดินใหญ่อยู่ครับเพราะติดสีเคียวว่าเป็นจะ จะเด่นน้องเด่นแค่ดูบ้านท้ายโง่ต้องมาถามนะมาถาม <laughs> ก็น่าจะดูแลง่ายครับไซริงบล็อกเดียวไว้ิต่จะชิดนี่แหละเวางทางครับเอาทรายออกก่อน ็อ,อกไว้ครับมีระบบไฟเซฟตี้ด้วยคันนี้ไม่มีลายแยกนะครับอออากาศหนาวบริรัมิน้อง หนึ่งคิวับสำหรับพัคเก็ตของเขาสูงในอ่อนเล่นกองทรายจัดเต็มปุ้มเลยทรายสวยครับพอซับน้ำแล้วก็เลื้องกระรามเลยเมื่อกี้นี่เสริมแผ่นเหล็กสองชั้นนะครับ แต่ว่าในแนวยาวโอ้ลมแรงน้ำตาไหลเลยพี่น้อง ทันไม่เคยเห็นนะไม่ค่อยเจอครับไม่่อยเจอหรือว่ารถปุดน้องใหม่ <c oughs> อ่ะเวลาหมดหมดเวลาพี่น้องฝ <c oughs> ากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ